สวัสดีครับ ผมนิวจากเอคอนคอนกรีตนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราพาทุกคนไปชมการผลิตแผ่นพื้นคอนกรีตของเอคอนนะครับ ครั้งนี้เราพาทุกคนมาชมการผลิต เสาเข็ม i15 ครับของเอคอนคอนกรีตครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มจากการตักหินทรายเติมเข้าไปให้เต็มในยุ้งครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียมความพร้อมของแบบเสาเข็มที่เราต้องการจะเทครับ เมื่อเราเตรียมความพร้อมของแบบที่จะเทเสร็จแล้ว แล้วจึงเริ่มทำการโหลดส่วนผสมปูนหินทรายตามที่กำหนดไว้ใน mix design ครับ แล้วผสมให้เข้ากันด้วยน้ำให้ได้ slurry ตามที่กำหนด แล้วจึงปล่อยลงภาชนะที่เตรียมไว้ครับ แล้วเราจะทำการยกนะครับ มาเทปล่อยลงในแบบผลิตที่เตรียมไว้ แล้วจี้ด้วยวายครับให้ส่วนผสมไหลเข้ากันจนเต็มแบบทั้งหมดครับ และสุดท้ายเราจะทำการแต่งหน้าคอนกรีตให้เรียบครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะปล่อยคอนกรีตไว้ให้แห้งครับ พอคอนกรีตแห้งแล้ว เราจะทำการจี้ตัดลวดครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการผลิตครับก็จบไปแล้วนะครับกับขั้นตอนการผลิตเสาเข็ม i15 ของ Acon Concrete นะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Acon Concrete นะครับสามารถติดต่อได้ที่ contact ข้างๆนี้เลยครับ และครั้งหน้านะครับ เราจะพาไปชมการผลิตผลิตภัณฑ์อะไรของ Acon Concrete นะครับ รอติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ